เทคนิคการขายบ้านมือสองนะคะ แบบไม่รีโนเวทขายออกให้เร็วที่สุดภายใน 7 วันทำอย่างไรมาดูบ้านหลังนี้กันค่ะ นี่นะคะก็คือบ้านที่แพรรินล่าสุดเลยเพิ่งจะขายได้นะคะ วันนี้นะคะถ้าใครอยากขายบ้านออกให้เร็วนะคะ แพรรินฝากไว้ก็คือว่าข้อที่1นะคะคุณต้องสำรวจราคาตลาดให้ดีค่ะ ว่าแถวเนี้ยขายกันเท่าไหร่ เพื่อที่คุณจะได้ตั้งราคาขายให้ถูกต้องค่ะ แน่นอนว่าถ้าบ้านที่ ตั้งราคาขายได้ถูกใจผู้ซื้อย่อมมีโอกาสในการขายได้ยิ่งเร็วค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เคสนี้ยากมากนิดนึง เพราะว่าเป็นเคสที่เจ้าของเนี่ยร้อนเงินสุดๆ แล้วก็ต้องประกาศขาย แล้วสภาพนี่คือบอกว่าโหดมาก นะคะ สภาพเนี่ยคือโหดสุดๆเลย บ้านแบบนี้จริงๆแล้วขายยากกว่าบ้านที่รีโนเวทแล้วด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่ามันต้องบิวแบบจินตนาการให้กับผู้ซื้อเนี่ยมองขาดตาม ข้อ2นะคะ คนขายต้องขายให้เป็นด้วยค่ะ นอกจากสำรวจตลาด บางทีลูกค้าแวะเข้ามาแล้วเนี่ย คนขายเองเนี่ยขายไม่เป็น เสียดายของค่ะ ขายไม่เป็นอย่างเช่นอะไร ลูกค้าถามว่าบ้านหลังนี้พิเศษกว่าบ้านหลังอื่นยังไง ฝ่ายขายตอบให้มันดีก็ขายได้ ตอบให้มันไม่ดีก็เป็นการไล่ลูกค้าได้ค่ะ อย่างเช่นตอบว่า อ๋อ มันก็ดีแหละค่ะพี่ พี่ลองดูแล้วกัน อย่างเงี้ย มันใช่หรอ ไม่ใช่นะคะ ผู้ซื้อเองเขาก็ต้องการข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ ดังนั้นแล้วผู้ขายต้องรู้จักการขายให้เป็น อ่านให้ขาดทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย วางกลยุทธ์ให้ถูก เจรจาให้เป็น รับรองว่าขายได้แน่นอนค่ะ เทคนิคข้อที่3ก็คือการตั้งราคา เคยสอนไปแล้วนะคะว่าบ้านเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดเราขายในราคาที่ตั้งราคาตามตลาดอะค่ะ มันขายยากเนาะ ถ้าเกิดลดราคาลงมาหน่อยให้มันต่ำกว่าตลาด มันก็อาจจะยิ่งขายออกได้เร็วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูความสามารถในการซื้อการขายด้วยของทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะคะ วางแผนให้ดีผู้ขายอยากขายเท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่ เราต้องเจรจาให้เป็น ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของบอกว่าโหพี่อยากรีบมากเลยจะขายพรุ่งนี้ให้ได้ อันนี้เราก็ต้องบอกไปตรงๆว่าถ้าพี่ขายพรุ่งนี้นะ ราคามันอาจจะเป็นราคานี้นะ แต่ถ้าพี่ขายอีก6เดือน พี่รอได้ไหมล่ะอ่ะถ้ารอไม่ได้ มันได้อีกราคาหนึ่งนะ มันรอไม่ได้ งั้นพี่ก็ต้องจำใจนะว่าพี่ต้องตัดราคา อะไรแบบนี้เราต้องทำให้ผู้ซื้อเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมีกลไก มีแพทเทิร์น เราก็จะสามารถทำการขายได้นะคะ แล้วก็ตั้งราคาให้เป็นดูองค์ประกอบเรื่องของภาษีให้ด้วยนะคะ เพราะว่าในบ้านหลังนึงเนี่ยเราต้องคำนวณให้ดีค่ะ ทั้งราคาที่ผู้ขายรับได้ ราคาที่เวลาเราไปโอนที่กรมที่ดินภาษีเท่าไหร่นะคะ ส่วนต่างที่นายทุนเขาคิดว่าเขาอยากจะได้กำไรจากบ้านหลังนี้เราต้องใส่เข้ามาด้วยนะว่าแบบมันต้องมาหักลบออก เพราะว่าเราต้องมองในมุมนักลงทุนด้วยว่าเขาต้องเอาบ้านหลังนี้ไปรีโนเวทมันต้องมาหักลบจากราคาขายด้วย ค่านายหน้าด้วยล่ะ อย่าลืมอะไรแบบนี้ต้องคำนวณให้ดีนะคะ สำรวจตลาดมาก่อนก็จะได้คำตอบ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆที่แพรรินอยากจะฝากทุกคนว่าถ้าอยากจะขายบ้านมือสองสภาพรีโนเวทแบบมหากาฬแบบนี้คุณต้องทำการบ้านหนักมาก